สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ กับผมกับเกม mine survival เล่นกันใน normal นะ โอเค รอ อืม มาแล้ว นี่ที่ไหนเนี่ย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน รอบแรกเดี๋ยวเราหาบ่อน้ำที่มันใหญ่ๆก่อนนะครับ อันนี้สำคัญมากไว้รักษา เก็บไว้เก็บไว้ เดินช้ามากเลย หาบ่อน้ำก่อน บ่อน้ำ ไม่ค่อยมีเลยอ่ะ โอ้ยนี่เล็กไป ไม่ไม่ไม่ ต้องการใหญ่กว่านี้ มันเล็กเกินไป เดินมาสุดแมปเนี้ยเฮ้ย เอาจริงดิ แต่เรามีเวลาหาทั้งคืนครับผม คืนแรก จะไม่มี monster มาบุกเรา ใช่เปล่าวะ เออ น่าจะไม่มีนะ ถ้าจำไม่ผิด โอ้ แมงมุม คงจะไม่มีแหละเนาะ โอ้โห ตายตายตาย แมงมุมยักษ์ น้ำ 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 เฮ้ย เก็บดอกไม้ก่อนนะ จำเป็นมาก ในช่วงแรกอะนะ อืม เห็นแมงมุมแล้วมันเสียวสันหลัง ให้กอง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  เก็บกล่องดีครับ รออะไร ทุบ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  ได้อะไรนะ อืม ได้เหล็ก ก็ถือว่าดีอยู่นะ เพราะว่าเราต้องกลับไป ที่เดิมให้มันมาขับรถหน้าบ้านวะ เฮ้ยนี่ไง โอ้แต่มันมีแมงมุมอยู่อะ เนี่ย โห แบบนี้ก็แย่เลยเนี่ย อ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นทุกพี่ กูไม่อยู่ก็ได้วะโอ้ ตัวเล็กตัวใหญ่ อือ ไปก็ได้ เราต้องกลับไปที่เดิมจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร กลับก็ ต้องดูอีก โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตาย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  วิ่ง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 โอ้เจอคนป่าอีก โอ้ เปลี่ยนโหมดทันไหมเนี่ย ไม่เป็นไร โอเค อ้าว อ้าว ที่บอกแล้วว่าฉันจะเดทตั้งแต่คืนแรก ไม่เอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นใหม่ดีกว่า โอเค เล่นใหม่เล่นใหม่ เกิดข้อผิดพลาดนิดนึง อ่า เออนี่แหละที่เราต้องการ ได้ละเออนี่ มา คืนนี้เราจะอยู่ที่นี่กันนะ มีแมงมุมตัวน้อยด้วยไม่เป็นไรไม่น่ากลัวเท่าตัวใหญ่ ขับไพ่ขุดเข้าไป เราควรจะทำรองเท้าไว้นะแบบมันเดินช้ามากเลย เห็นต้นคลิปนะเดินเดินช้าช้า ช้ามาก ตัดไม้ ของจำเป็น อ๋อ อันนี้ใช่ไหม ไม่มีปัญหา อย่าเดินมานะไอ้แมงมุม ถอยว้าย โอ้ย แมงเอ้ย ตามอะไรเจอกูนักหนา พอได้แล้ว กูจะสร้างบ้านเฮ้ย หนีไป เดินกันไปแบบนี้เลยนะ ตามตามไม่หยุดตามไม่หยุด กูก็หนีอ่ะ เอาเอา เอาตามตาม ไปเออ ไอ้นี่ ไม่บอกไม่กลับ ทุบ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  ทุบเข้าไป นั่นแหละ จากนั้นก็เหล็กสินะ ทุบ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  อืม ทำดีดีทุบไป สักกี่คืนสิ สองหรือหนึ่ง ดูเวลาก่อน อาจจะพอได้อยู่ ข้อความอะไรวะ อ๋อ ไม่มีอะไร อืม เครื่องกรองน้ำ สักเครื่องไหมครับ ได้ยินชัดกันหรือเปล่า เสียง อืม ไม่แน่ใจ ตัดไม้ทำลายป่ากันหน่อย สร้างที่ ตัดไม้ขวานเลยกดผิด เบอร์ละเบอร์ละ สมองเบอร์ อืม ก็ถือว่า เร็วขึ้นนิดนึง ทำกับดัก อืม ผมมี สูตรการสร้างบ้านใหม่อะ ก็ไม่เชิงใหม่ก็มีมานานแล้วแหละเออ นี่เลย นี่ เห็นต้นไม้นี่ไหม อุ้ยเออว่าลืม ชิบหายละ ลืมได้ไงวะเนี่ย ลืมสร้างไฟ ไม่น่าจะมีตัวอะไรหรอกนะ มันดักบ้างวะ โอ้ย คืนแรกนะ โอเค ไม่น่ามีตัวอะไรมาหรอก ชิวๆได้อยู่ครับ ลืมเลยลืมสร้างกองไฟ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะผ่านคืนแรกแล้ว เร็ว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  ไอหมูนี่จับต้มกินดีซะมั้งหืม ไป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 ไม่ยุ่งกับบ้านฉัน ของรักของหวง เย้จะเช้าแล้ว เนี่ยสัตว์เลี้ยงผมจะ drop เห็ดให้นะครับ ดีมากคือว่าดีมากในช่วงแรกนะสำหรับ ตอนที่เราไม่มีอาหารกิน เออเช้าสักที ไปขุดถ่านกันก่อนนะ เดี๋ยวคืนที่สองมามืดตึ๊บ ไม่เอานะ ไอ้นี่ก็ขุดยากขุดเย็น มีทองหน้าบ้านเลยเหรอวะ ตัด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  ตัดไม้ทำลายป่าครับโอ้โหเพชร นี่ทรัพยากรพวกนี้เราต้อง รีบขุดนะ ใช่เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้ สักพักนึงมันจะหายไป ค่ะมันจะหาย แต่เรายังไม่ต้องการหรอก เสียเวลาครับ ตอนหลังๆค่อยขุดดีกว่า ถ้าเราจำเป็นจริงๆอะนะ เอ ขุดหินหน่อย เอาไก่ไก่ ตีกูทำไมฮะ ฉันขุดหินอยู่นี่ ก้าวร้าวนะ ไอ้ไก่ก้าวร้าว ถังน้ำ ฟ้า ไฟ ขาดหินหนึ่งนั่นหรือ ไม่มีปัญหาขุดเหล็กไปพลางๆ ปงเป้งปงเป้ง ควรจะมีปัจเจยนะ ใช่เราควรมีมีมีของดีของดี เก็บไว้รักษาได้ครับ ไม่มี ดังนั้นก็ เอา อ๋อหนึ่งถัง มีอยู่สองใบ เติมน้ำสักครู่นะครับ วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย ก็เดี๋ยวเราเติมน้ำเสร็จ ก็จะไปเติม อาหารนิดหน่อย เอาสัก ยี่สิบนาทีน่าจะพออยู่ ถึงไหมวะ ยี่สิบนาทีแหละ เคลียร์ เดี๋ยวพอพ้นคืนที่สองก็ เราพักหน้านะ เป็นสัก part ละสองคืนน่าจะกำลังดี เอ้ยหิวหิวหิว เวรละเวรละ ไม่มีเนื้อ ชิหาละพ่า ใคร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  เออ อืม เดินมาแต่ไกลเออ เออ อะไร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  หืมทำอะไร รู้แล้วว่าเธอหิวอ่ะ มึงจะกินอะไรเออ เออตีกับดักไหม เออดีมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกไปหาอาหารกันนะครับ เร็ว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 มันมาอีกแล้ว เฮ้ยเครื่องกรองน้ำเฮ้ยเฮ้ย แตกแล้วแตกเลยนะ น้ำที่เติมไว้นี่หายหมดเลยนะ วันแรกมันก็ซอมบี้ก็ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ก็พอสู้ได้นะ